จะสร้างโกดังพร้อมติดเครน มีจุดที่ต้องคำนึงอะไรกันบ้าง ไปดูคลิปนี้กันเลยครับ
โกดังตัวอย่างหลังนี้นะครับขนาดหน้ากว้าง ยี่สิบ ยาว สามสิบ สูง เจ็ด เมตรนะครับมีการสร้างชั้นลอยและติดเครนภายใน หน้าตาของโกดังที่สร้างเสร็จออกมาก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนรายละเอียดของเครน เราจะต้องแจ้งรายละเอียดกับผู้รับเหมาเรื่องโหลดน้ำหนักสูงสุดที่เราจะใช้งานเครนนะครับเพื่อให้ทางผู้รับเหมาไปออกแบบขนาดเสาและขนาดหูช้างได้ตรงตามจุดประสงค์นะครับย้ำนะครับว่าเป็นโหลดน้ำหนักสูงสุดไม่ใช่โหลดน้ำหนักเฉลี่ยนะฮะนอกจากนี้ตำแหน่งของหูช้างรับรางเครนจะต้องเป็นตำแหน่งเดียวกันในทุกๆระดับเสานะครับเราสามารถเช็คตำแหน่งของหูช้างได้ด้วยการวัดจากยอดเสาจนมาถึงตำแหน่งของหูช้างแบบนี้นะครับก่อนที่จะตั้งเสาโกดังเพื่อป้องกันไม่ให้มีปัญหาเวลาติดตั้งรางเครนภายหลังนะครับและสำหรับใครที่มีแผนจะสร้างโกดังสินค้านะครับสามารถปรึกษาผมได้ฟรีๆแบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะเพราะว่าผมเองเป็นโรงงานผู้ผลิตชิ้นส่วนก็จะมีความเชี่ยวชาญในการออกแบบและแนะนำเทคนิคต่างๆเพื่อให้ท่านได้รู้ทันกับผู้รับเหมาและสามารถสร้างโกดังได้ตรงตามจุดประสงค์ในงบประมาณที่ท่านต้องการสามารถติดต่อผมได้ตามเบอร์โทรและ ไลน์แอดตรงนี้ได้เลยครับ